สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาพบกับนะครับ Hollyland Lark M2 ครับ
ครับผม
แก้วโอวาร่าครับ
ครับผม
iPhone 16 Pro ครับ
ครับผม
ผมที่ผมบอกนะครับ เพราะว่าเราจะสามารถแปะตะกร้าได้นะครับขอบคุณครับ
ตะกร้าได้ทุกอย่างนะครับ ครับ คือ Saturday Talk มันไม่มีสปอนเซอร์ เพราะงั้นมันก็ต้องหากินจากการแปะตะกร้าเอานะครับ
หาเงิน ก็ถ้าคุณคิดว่าเสียงดี และคุณต้องการไมโครโฟน
ครับ
ฝาก Lark M2 ไว้ด้วยครับ
ครับผม
ครับผม
ต้องเสียงดีแล้วล่ะ เราอยู่ในห้องอัดตอนนี้
ใช่ ตอนนี้นะครับเรา
ครับ
มาคุยเรื่องว่าเราอยากให้ Sony ออกเลนส์อะไรมาบ้างในอนาคต
อืม โอเค
แม้ว่าคุณพี่จะไม่ใช่เลนส์ Sony กันเลยก็ตาม
เลนส์ E-mount ที่อยากให้ออกในอนาคตละกัน อ่ะ เรา
ไม่ Sony เอา E-mount ด้วยก็ได้ ผมขออันหลังแล้วกัน
<laughs> อ่ะ ได้
ซึ่งแน่นอนนะครับผม My Original Lens ทั้งใจนะครับ
เพราะมันวางเด่นอยู่เลนส์เดียวด้วยนะ
แน่นอนครับ แล้วก็กระเป๋าตรงนี้ก็คือ 24-10 GM2 นะครับ
ครับผม
ส่วนเลนส์ที่ถ่ายอยู่คือ Sigma ป่ะ
28 70
28-70 f2 นะครับ
ครับผม
2.8 มา เรามาดูตัวแรกที่ผมอยากให้ออก
มา ครับ ตัวแรกครับ
ตัวแรกคือเลนส์ Sony Ultra Wide Zoom
Ultra Wide Zoom ก็เหมือนกับพวก 12-24 14-24 อะไรพวกนี้
ใช่ใช่แต่ถ้าให้ผมนึกอะก็คือเหมือน 15-30 บน Canon เว้ย
อ๋อ ให้มันกว้างกว่านั้นอีก
คือผม ไม่ได้ซีเรียสความกว้างขนาดนั้นคือจะเริ่มแบบ 16-18 ก็ได้ แต่อยากได้ความซูม
อ๋อ
แต่อยากได้ราคาดีๆ คือตอนเนี้ยถามว่า Sony มี Ultra Wide Zoom ไหม มีแต่ราคาเริ่มต้น
มี
40,000 เว้ย
แล้วก็เป็น F ไม่ไหล แต่ว่าไม่มีตัว F ไหลที่ราคากลางๆหรือราคาถูกลงมา
ใช่ใช่ใช่คืออย่าง Canon มันจะมี 15-30 f 4.5 ถึง 6.3 ASXCM ซึ่งตัวนั้นนะข้อดีเลยก็คือมันถูก
ใช่ราคาไม่ได้แรง
คือคุณภาพโอเคแหละ มันก็ตามราคาเว้ยแต่แบบมันถูกแล้วผมเชื่อว่าคนมือใหม่ไทย vlog อะน่าจะสนใจกันเยอะ คือก็มีหลายคนที่มาเข้ามาถามผมว่าเอ้ยอยากไล่ question ประมาณเนี้ย มีเลนส์อะไรแนะนำบ้าง ซึ่งทุกวันนี้ก็มีเลนส์ตัวเดียวที่มีความใกล้เคียงกันคือ 20 1.8
20 1.8 ของ Sony เอง
ใช่
16 1.8 ของ Viltrox แล้วก็
ใช่
16 28 28 ของ Sigma
แต่ตัวนั้นก็ 30,000 คือมันไม่ได้มีเลเวลแบบ20,000 ให้เราจับต้องเนาะ มี Tamron ก็3กว่า Sigma ก็มาตัวเมื่อกี้ก็3 กว่า
3 กว่า 35
คือมันแม้ว่าเลนส์นอกค่ายอ่ะมันก็ไม่มี choice ในราคาต่ำกว่า 30,000 เลย ก็เป็นเรื่องที่แปลกดีนะ แต่ Canon เลนส์ค่ายกลับมีเว้ยเป็นเรื่องที่งงอยู่เหมือนกัน
ก็คือในเงื่อนไขเนี่ยคือเฟิร์สอยากได้เลนส์ที่ราคาที่มือใหม่จับต้องได้
ใช่
Ultra Wide ซูมได้
เพื่อความสะดวกในการใช้งาน คือจริงๆคลิปนี้น่าจะลงหลังแหละเราพูดได้ เพราะว่าเดี๋ยว Sony จะเปิด 16 1.8 มา ซึ่งก็เป็นเลนส์ที่ดี แล้วก็แต่ประเด็นคือราคามันก็ยังอยู่ในเลเวล 30,000 กว่าอยู่ดี โอเค มันกว้าง มัน fix คุณภาพโอเค แต่แบบมันก็ 30,000 นะครับ มันไม่มี choice ในตัวเลขแบบเลข 2 ให้เราแบบสบายใจในการซื้ออะไรเงี้ย
เพราะถ้าเรามี Ultra Wide ที่ราคาถูกด้วยเนี่ย เราก็จะเอาไปต่อกับ A7C Mark II ได้ A7C ธรรมดาได้
ใช่ใช่ใช่
แล้วพอเราถ่าย Vlog มันก็จะโอเคกว่า
ดี ใช่ คือนะสมมติถามว่าเลนส์ในวันนี้เลนส์ Ultra Wide ที่ไม่ใช่ซูมมีอะไรบ้างที่เป็น fix อ่ะมี Viltrox
16 1.8
16 1.8 เอาให้ดูหน่อยครับ ชูเลยชูเลย
นี่ครับ
นี่ Viltrox 16 1.8 นะครับ
ไม่โฟกัสแน่นอน เพราะว่า
แน่นอน
Face Detect
กล้องดีเกินนะครับ
อา
อ่ะ แล้วก็มีซัมยัง 14 2.8
อา อืม
Sigma ไม่มีปะ
Sigma มี17 f4
เออ แล้วก็ 20 20 Contem
อืม อาใช่
แต่ก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่
ใช่ก็
อืม
จริงๆแล้วมันเป็นตลาดที่น่าจะเพิ่มมาในปีหลังๆเนี่ยเยอะเพราะว่าเราเห็นคนรอบตัวเราอะจากที่เป็นสายคอนเทนต์ที่แบบ shoot ไปข้างหน้าอย่างเดียวอะ
ใช่ครับ
เริ่มหันหลังกลับมาถ่ายตัวเองอะเยอะขึ้น
ใช่
อืม
คืออ่ะถ้าคุณมี budget อะผมว่า16 1.8อะตอบโจทย์มากเว้ย
อืม
เล็กเบา
อืม
300 กรัม
อืม
รวม A7C Mark II ก็อยู่ประมาณ 800 นิดๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็เบามาก ใช่ครับ แต่มันก็มีราคานะกัน
อืม
เออ
โอเค
ในซีรีส์ตัวที่ 2 ที่ผมอยากให้มันเปิดออกมา
ครับ
คือเลนส์ super zoom
อาหลังๆเราเห็น trend ของเลนส์แบบเราเคยพูดกันเรื่องเลนส์ท่องเที่ยวเนาะว่าเลนส์ท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเป็นเลนส์ที่ครอบคลุมตั้งแต่
ครับ
wide ถึง tele ได้เนี่ยมันจะเที่ยวสนุกมาก
ตั้งแต่ 12 ถึง 1,000 เมล
โอ้โฮ wide เกิน <chuckles> wide เกินแล้ว tele เกินด้วยจริงๆแล้วเลขที่ชอบอะน่าจะเริ่มต้นประมาณ24แล้วจบที่200เนี่ยคือแบบโอเคแล้ว
24 คือแต่ 24 200 ก็ยังไม่มีในบนโลกนะ
เออใช่
เพราะว่าคือทุกวันนี้อย่างของ Sony อะครับ มันก็จะเป็นถ้า
อืม
full frame เนาะ มันจะเป็น 24 240
อือๆ
ซึ่งน่าจะเป็นเลนส์แค่ตัวเดียว
อืมๆ
ที่ Sony ออกมาแล้วผมถ้าใครจะซื้อผมจะไล่ไปซื้อ third party ผมใช้คำว่าแค่ตัวเดียวเลยนะ
อาใช่
เพราะว่าตัวอื่นผมไม่รู้สึกว่าผมสามารถไล่ไปซื้อ third party ได้
อืม
มีแค่ 24 240 ตัวเดียว ถามว่าไล่ไปซื้อตัวไหน Tamron 28 200
อาใช่ Tamron 28-200เล็กกว่า
เล็ก ตัวนั้นอ่ะ น่าจะเบากว่าสัก 30%เล็กกว่า 30%
อืม
คุณภาพดีกว่า แต่เราก็ว่ากันไม่ได้หรอก เพราะว่าพูดไงเดียอย่าง Sony 24 240 อ่ะมันเป็นเลนส์ยุคแรกที่
อืม
Sony เปิดออกมาแบบ generation แรกตั้งแต่
อือๆ
A7 ซีรีส์แรกเลยอะไรเงี้ยครับ ถามว่าก็ว่าตรงๆไม่ได้ แต่ถามว่าก็อยากให้มันมีรุ่นใหม่
อืมๆก็อาจจะเป็นแบบว่า24-200ก็ได้ไม่ต้องไปถึง240
ใช่ใช่
แต่ว่าอัปเกรดคุณภาพของ optic ขึ้นมาหน่อย
ใช่ แล้วก็ทำให้มันเล็กลงตามสมัย
อืม
Sony คือตอนนี้ต้องยอมรับว่า Sony ใช้ซอฟต์แวร์แก้เยอะก็ใช้ซอฟต์แวร์แก้ไม่เป็นไรผมไม่มีปัญหา
อืม อืม อืม
ใครมีปัญหาก็มีปัญหาไป ไม่คือเราต้องพูดตามตรงว่าสุดท้ายมันจะมีสองฝั่งเว้ยว่า
อืม
คุณต้องการ optic แบบสุดติ่ง
อืม
คำถามคืออ่ะ24 200 28 200 คุณจะทำ optic ได้ดีแค่ไหนวะ
อาๆมันก็คือข้อจำกัดของระยะเลนส์ที่มันเกิดขึ้น
ใช่ใช่ใช่คือถ้าคุณจะเอา perfect เลยคุณก็ต้องไปเลนส์
อืม
fix อะ
อืมใช่
เอออันนั้นอะถ้ามันลดผมอาจจะบ่นๆหน่อย แต่ถ้าแบบมันเลนส์อเนกประสงค์ใช้เลนส์โปรไฟล์แก้ก็โอเค
อืม อืมๆ
คืออันนี้พูดตามตรงขนาด Otus อะตัวใหม่ที่จะเปิดอะ
อืม อาๆของ Zeiss ใช่ไหม
คือวันนี้ยังไม่เปิดนะ ขนาดเล็กลงเยอะมากเว้ย แล้วก็คุยกับเมื่อวานนั่งคุยกับพี่โกเพราะพี่โกก็จะแบบระดับอาจารย์อะปรมาจารย์อะ
อืมๆ
แล้วเขาก็ประเมินว่าถ้ามาไซส์ขนาดนี้ยังไงก็ต้องใช้
ซอฟต์แวร์ช่วยอยู่ดี
ซอฟต์แวร์ช่วยอยู่ดีไม่
อืม
optic อย่างเดียวไม่คือ optic อะน่าจะล่อเรื่อง vignette
อาก็คือ optic มันจะแก้เรื่อง Chromatic Aberration ได้ Vignette ได้
อ่ะ ใช่ แต่คิดว่า ตัวความโค้งอ่ะน่าต้องใช้เลนส์โปรไฟล์แก้อยู่ดี มันจะไม่เหมือน Otus รุ่นเก่าๆ ที่แบบมันคือหนึ่งในเลนส์ที่ใช้คำว่า perfect ได้เลย ในราคาดีมาก
มันใช้ optic แก้ทั้ง distort ไปแล้ว แก้ภาพความโค้งของภาพแก้อะไรให้เสร็จใน optic หมดแล้ว
แล้วช่วง Otus ช่วงแรกอ่ะเขาอ่ะเอามาเน้นใช้กับภาพยนตร์ด้วย ทำให้ optic ทุกอย่างแม่งคือ perfect แบบจริง ๆ ในราคาแบบแสนเดียว คุณอาจจะมองว่าเลนส์ราคา100,000แพงนะครับ แต่
ครับ
optic Otus อะราคาเนี้ยถูกมากเลยไม่งั้นคุณต้องไปซื้อเลนส์ cinema แบบ300,000 400,000อะต่อตัว
ก็แพงกว่าอยู่ดี
ใช่นะครับ
ครับผม
แล้วก็ในตัวเทียบใกล้ๆกันก็จะมีนิคอนที่เป็น 28-400
นึกภาพไม่ออก
ตัวใหญ่อยู่ แต่ประเด็นก็คือถ้าถามผมว่ามันก็ไม่จำเป็นขนาดนั้น เพราะมันใหญ่แบบ200เนี่ยพอละ
ใช่
นะครับ ตัวที่ 3
ครับ
ตัวไหนครับที่อยากให้ออก
ตัวที่ 3เนี่ยก็คือเลนส์ tilt shift ในสายของการถ่าย interior ในการถ่ายบ้านเนี่ยเลนส์ tilt shift นี่คือตอนเนี้ยเคยได้ยินเหมือนกันว่าพี่ที่ถ่ายรูปอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาบอกว่าที่เขาไม่ใช้โซนี่เนี่ยเพราะว่ามันไม่มีเลนส์ tilt shift แล้วเขาทำงานถ่าย interior
ครับ
เขาก็เลยรู้สึกว่าโซนี่ไม่เหมาะกับเขาเขาก็ต้องไปใช้ฟูจิไปใช้นิคอนที่มันเขาแปลงเมาส์
ฟูจิมีเหรอ อ๋อ Laowa ก็มีแปลงเมาส์
เขาตอนนี้คือเขาใช้ฟูจิอยู่ใช้นิคอนอยู่ เพราะว่ามันมีเลนส์ tilt shift ที่รองรับการทำงานของเขาแล้ว
ครับ
แต่ถ้าโซนี่มีเลนส์ของโซนี่เลยเนี่ยที่รองรับ tilt shift เนี่ย
คือจริง ๆ ต้องบอกว่าในวันนี้ถ้ามีแล้วแหละก็ไม่มีเจ้าไหนมี tilt shift ป่ะ
ใช่ใช่ก็คือต้องแปลงเมาส์อยู่ดี
ต้องซื้อถ้า Canon ก็คือต้องซื้อตัวที่เป็น EF หรือถ้าใช้ Nikon ใช้ Sony ก็ต้องซื้อเจ้าตัว Laowa มาใช้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นะครับ
ก็ตอนนี้เรายังไม่เห็นเลยนะว่า
แล้วก็ยังไม่เห็นไม่มีข่าวลือเลย
มันก็ครับอยากได้ครับ
ครับผมไม่ซื้อครับ
อาจจะซื้อเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าอยากเริ่มถ่ายสถาปัตยกรรมบ้าง
เป็นแสนเลยนะพี่
ทำงานเอา
แล้วก็ตัวต่อไป 8512 G Master แม้ว่าเราจะเคยพูดว่า 8514 GM แม่งดี Mark II ก็ดีแล้ว
ครับ ครับ
และประหยัดและเบา สุดท้ายครับ คนมันก็คาใจอยู่ดีเว้ย
ใช่คือ 85 แล้วอ่ะ GM แล้วอ่ะทำไมไม่ไปถึง 1.2
คือถ้าถามว่าส่วนตัวจะซื้อไหมผมไม่ซื้อหรอกผมพูดตรงเลย ถ้าซื้อผมก็ซื้อ 1.4 GM2 เหมือนเดิม แต่ถ้ามีก็ดีครับ
ใช่
คนบ่นเยอะ
อันนี้ไม่ใช่จากทางเราเนี่ยคือจากกระแสของคนที่อยู่หลังบ้านเราอ่ะเขาบอกว่าไหนๆก็ 85 แล้ว GM แล้ว 1.2 ด้วยได้ไหมหนักก็ได้ แต่อยากสัมผัสแบบ GM 1.2 ที่เป็นแบบระยะ portrait อ่ะ
ครับ แล้วก็ตัวต่อไปคือจะเลนส์ Fish Eye ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีเจ้าไหนมีปะ
มี third party
เหมือน Nikon มีปะผมจำไม่ผิด
ส่วนใหญ่เป็น third party หมดเลยที่จะเป็นแบบเลนส์ fish eye
ครับ
ก็ส่วนใหญ่เขาก็ซื้อฟิลเตอร์มาแปะกันแต่ยังไม่มีแบบเลนส์แท้ๆที่เป็น fish eye ออกมาตอนนี้
ใช่ก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักปี 2 ปีถึงจะแบบมี fish eye ตัวแรกที่เป็น mirrorless ออกมา
ใช่
แล้วก็เป็น auto focus อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ น่าจะหายากที่หนึ่งตอนนี้ครับ
แล้วก็ก่อนสุดท้ายก็คือเลนส์แพนเค้ก
เลนส์แพนเค้กอ่ะเรามีหยิบมาให้ตัวหนึ่ง
คือจริง ๆ มันมีตัวหนึ่งที่ผมอยากให้แม่งแปลงเป็นเลนส์แพนเค้กมากเลยเว้ย คือ 28 f2
อ๋อ คือมันเล็กมากแล้วเนาะ28 f2 คือมันเป็นเลนส์ที่ออกมานานแล้ว
มัน ใช่
เทคโนโลยีตอนนี้มันล้ำกว่าที่มันจะทำให้
ยุคนั้น
ตอนนี้เทคโนโลยีมันล้ำกว่ายุคที่มันออกนานมากแล้ว
ใช่
มันควรจะทำเป็น28 f2 ที่เป็นเลนส์แบบแพนเค้กเล็กๆได้แล้วอ่ะ
อ๋อแป๊บนึงผมขอแทรกแป๊บนึง Fish Eye อ่ะมันมีเซตไว้ที่เป็น 28 มิล f2 แล้วก็ใส่ converter Fish Eye ได้ใช่
ใส่ converter
แต่ไม่ได้มี Fish Eye แท้ๆนะครับ
ครับ
เป็นแพนเค้กก็จริงๆผมอยากได้ 28 ตัวใหม่ คือผมใช้ 28 f2 อยู่ ขายไปยังวะ
อยู่ไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ขายยังไม่ขายเออยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่
นั่นแหละครับประเด็นก็คือรู้สึกว่ามันควรทำให้มันเล็กกว่านี้ได้แล้วในยุคปัจจุบันเพราะว่า
ใช่
เลนส์ในซีรีส์แรกอะถ้าไม่นับ 24 240อะตัวอื่นผมว่าก็อัปเดตมาหมดแล้ว
ใช่
มีอะไรอ่ะเซตแรกเลยที่เป็น G Master นะครับ อย่าง 24 70 70 200 ก็ออกอัปเดตมาหมดแล้ว 85 ก็ออกมาแล้ว
ใช่ ใช่
อะไรอย่างงี้
ก็อยากให้อัปเดตตัวนี้นิดนึงคือว่ามันเป็นเลนส์อเนกประสงค์ฮะ28มันโอเคบางคนใช้ยากหน่อยแต่คือมันคือเลนส์ระยะเดียวกันกับมือถือ
ใช่ ใช่
ซึ่งหลายคนอ่ะจะถนัดมาก
ครับ
ก็ออกมาเติมตลาดตรงนี้ให้เราได้ตอบคนดูหน่อยว่าแบบเฮ้ยมันมีเลนส์ตัวเนี้ยน่าสนใจนะ
อืม ใช่ครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น
ครับผม
24-105 f2.8 G Master อันนี้พี่เห็นรู้สึกไง คือผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ เพราะผมไม่ซื้อเว้ย มันหนักเกิน แต่อาจจะไม่ใช่ผมอ่ะ
ถ้าเป็นพี่นะพี่ว่าการมีมันอ่ะดีเพราะว่าพี่เป็นคนถ่ายข้างนอกบ่อยออกไปถ่ายงานลูกค้างานอะไรบ่อยเงี้ยหลายครั้งอันนี้คือแบบหลายครั้งจริงๆนะลูกค้าไม่ได้ให้บีบมาว่าแบบเดี๋ยวเราจะไปถ่ายไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นี่นั่นบางทีเขาแค่แบบไปงานวันนี้ให้หน่อย
อืม ครับ อืม
budget เท่านี้เท่านี้นะเราก็ตอบตกลงไปก่อนแล้วคือเราไม่ใช่คนพกเลนส์แบบ
เราไม่ได้มี
ซับ
16 35 24 10 10 200
อะไรอย่างนั้นคือเราก็ซื้อเลนส์เท่าที่เรามีใช้อยู่อะ
ครับ
ถ้ามีเลนส์ตัวหนึ่งที่แบบว่าอ่ะหยิบตัวเดียวไปหน้างานแล้ว happy อ่ะก็คิดว่าจะพกใส่กระเป๋าไว้เลย
ครบจบ เมื่อวานที่งานที่หนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
คุณการซุมคาเมล่า มาป้ายยาคุณนะเสียหาย พี่เนี่ย คุณไบร์ทบ่นว่า เนี่ยแม่งเลนแม่งจะไม่ตอบโจทย์28แม่งก็แคบ 70ก็ไม่พอ คุณการก็เลยยื่นให้แล้วว่าเนี่ยจบตัวจบเลยพี่ f2.8 ด้วย
Canon นะ Canon 24-105 f2.8
ใช่ ตัวจบนะครับ
ตัวจบครับจบจริงอยากได้มากเลยตัวนั้นเดี๋ยวไปขอการลองครับ
นั่นแหละ เดี๋ยวการลองให้ดู
เดี๋ยวคนละคนกัน
<laughs>
<laughs> Sorry หน้าคุณหน้าการน้องการซูมกับหน้าคุณการนี่ลอยมาแบบชนกันแล้ว
นะครับ
ครับผม
อื่นๆ อันนี้ไม่ได้ list ไว้ จริงๆ ช่วงนี้มีข่าวลืออีกตัวหนึ่งคือ 500 2.8 ที่มาพร้อมกับ Teleconverter 1.6 ก็ไม่รู้มาไหม ถ้ามาน่าจะเขย่าวงการได้เป็นอย่างดี แล้วก็ราคาได้ข่าวว่าประมาณ 20,000
อันนี้เป็นข่าวลือ
20,000 บาท
พี่มีตัวหนึ่งที่มันอยาก
ไม่แก้เลย
ฮะ20,000 ยอด20,000 บาทเหรอ
20,000 เหรียญ
โอ้
700,000 นะครับประมาณนั้น
เดี๋ยว แพงเกิน
นะอะไรอีกตัวหนึ่ง
พี่มีตัวหนึ่งที่อยากให้มันออกมากเลยแต่ไม่รู้ Sony จะทำไหมคือ70-200ที่ F ไหล
ที่300ก็มีแล้ว
คือ70-300มันใหญ่อยากได้70-200
ที่คิดว่า 1200 F ไหลมันจะเล็กได้ขนาดไหน
เล็กลงมา ไม่รู้เหมือนกันคืออยากได้แบบเอาไป ถ่ายแบบเวทีคอนเสิร์ตหรืออะไรง่ายๆอ่ะ70-200อ่ะ
ผมขออะไรก็ได้ ผมขอมี hot เอ้ยไม่ hot shoe มีคอล่า
มีคอล่าให้
เออ คือ 70-300 Sony ตอนนี้มีปัญหาว่ามันไม่มีคอล่า แต่เราก็จะไม่โทษเพราะว่า 70-300 ตัวไหนก็ไม่มีคอล่า
ครับใช่
Tamron ก็ไม่มี
ไม่มี
เออ
โล่งเลย
เราจะไม่โทษ แต่เรารู้สึกว่ามันควรมีนะ
ครับ
ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับเลนส์ที่พวกเราอยากให้ Sony เปิดตัวมา
ครับส่วนใครมีเลนส์ตัวไหนที่อยากให้เปิดตัวไม่ว่าจะเป็นของ Sony หรือว่าของค่ายอื่นใน e-mount เนี่ยลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่างหน่อย
ใช่
ถ้าบอกได้ด้วยว่าอยากให้ค่ายไหนออกอ่ะเพราะหลังๆหลายค่าย character ตัวเองเริ่มชัด
ใช่ แล้วนอกจากที่เราพูดกัน Sony มีตัวไหนไหมพี่ ที่พี่อยากให้ออก
ที่อยากให้ออกเหรอ50 1.8 รีเมคให้หน่อย
Agree
<laughs> รีเมค
เขาก็จะบอกว่าไปใช้ 50 2.5 แทน
มันไม่ได้ มันต้อง50 1.8
แล้วจริงๆผมอยากได้แบบสัก 15 1.8 สักตัวหนึ่ง APS-C นะของใครก็ได้อะไรเงี้ย
ใช่
เพราะว่าจริงๆพูดตามตรงว่า 15 1.4 Sony ดีมาก APS-C
ใช่
แต่แพงมาก 27,900
ครับ ครับ
Sigma ก็ใหญ่ใช่ไหม
<laughs> ความสมดุลไม่มีเลย
ใช่ เราก็เลยแบบนิดนึงอะไรเงี้ยอยากให้ออกสำหรับ A6700
ครับ
ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ครับใครที่อย่างที่พี่หินบอกแหละ
ครับผม
ใครอยากให้ค่ายไหนผลิตเลนส์รุ่นใด พูดคุยกันครับ
ครับผม
แล้วก็ถ้ามีโอกาสเราก็จะคงจะ feedback
กลับไปให้ค่ายบ้าง
ใช่ว่าแบบผู้บริโภคต้องการเลนส์ตัวนี้นะ ถ้ามีโอกาสออกมาก็จะดีอะไรเงี้ย
ครับผม
ประมาณนั้นครับ
ครับผมฝากติดตาม The Peak Photo The Peak Channel ด้วยนะครับ
ครับ แล้วก็
WITHAWITPROD ครับ
ครับจะขึ้นไว้ให้เนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ
ครับผมได้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Gadget เพื่อ stop ซาอย่าเอาไปใส่นะอายคนดู